สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้จินตคณิต 403 นะคะ 403 การหาร วันนี้งานของเราอยู่ที่หน้า 17 18 2 หน้านะคะ วันนี้คุณครูจะทำหน้า 17 นะคะ 10 ข้อพร้อมกันฝั่งซ้ายเนื่องจากว่าเป็นแม่ 9 นะคะ เดี๋ยวจะทำแม่ 9 ไปพร้อมกัน 10 ข้อนะคะ ที่เหลือในหน้า 17 และ 18 ที่เป็นการหารนะคะ จะเป็นการทบทวนตั้งแต่แม่ 2 ถึง 9 นะคะ ให้นักเรียนตั้งใจลงมือทำนะ มาทำพร้อมกันก่อนนะคะ ข้อแรก 711 หาร 9 นะคะ สี่เหลี่ยมลบวงกลมนะคะ สี่เหลี่ยมคือมีสมาชิก 3 วงกลมมีสมาชิก 2 เห็นไหม เท่ากับ 1 นะคะ 3 หลักหาร 1 หลักตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง 711 นะคะ 711 เปรียบเทียบ 9 กับ 7 9 มากกว่า 7 ไม่เว้นนะคะ ดีดที่หลักชิดกัน มาดูโจทย์ก่อนนะ 9 อะไรได้ 71 9 7 63 9 8 72 เกินใช่ไหม เอา 9 7 พอ 9 7 63 ลบ 6 3 ลบ 6 ลบ 6 3 ลบ 3 ไม่ได้ ลบ 10 เพิ่ม 7 นะคะ ต่อไป 9 อะไรได้ 81 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 81 9 9 ใช่ไหมคะ ลบ 8 1 ออก ได้คำตอบเท่าไหร่คะ 79 ข้อต่อไปนะคะ 81 หาร 9 สี่เหลี่ยมลบวงกลม สี่เหลี่ยมมี 2 วงกลมมี 2 เท่ากับ 0 ตั้งโจทย์ที่จุด 0 นะ 81 จุด 0 หลังจุดกึ่งกลางนะคะ 9 มากกว่า 8 ไม่เว้น มาดูซิ 9 อะไรได้ 81 ท่องสูตรคูณ 9 9 81 นะคะ ใส่ 9 ลบ 8 1 ออกไปหมด คำตอบคือ 9 นะคะ ข้อนี้หารด้วยสูตรคูณได้เลย ต่อไป 2 3 4 หาร 9 สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ 1 ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง 9 มากกว่า 2 ไม่เว้นนะคะ ดีดในหลักชิดกัน 9 อะไรได้ 23 9 3 27 เกินเนาะ เอา 9 2 ใส่ 2 ก่อน ลบ 1 8 ลบ 8 ไม่ได้ ลบ 10 บวก 5 ลบ 3 ดึงลงมานะคะ เหลือโจทย์อยู่ 54 9 อะไรได้ 54 9 5 45 9 6 9 6 54 ลบ 54 ออกไปหมดไหมคะ คำตอบคือ 26 มี 2 กับ 6 นะ ข้อต่อไป 666 หาร 9 นะคะ สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ 1 ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง 9 มากกว่า 6 ไม่เว้นนะคะ 2 หลักแรก 9 อะไรได้ 66 ท่องไป 9 7 ใส่ 7 ลบ 63 ลบ 3 ไม่ได้บวก 2 ลบ 5 นะคะ เหลือโจทย์อยู่ 36 ทีนี้จะลงตัว 9 อะไรได้ 36 รีบหา 9 4 36 ลบ 36 ออกไปจนหมด ได้คำตอบ 74 มี 7 กับ 4 ต่อไปข้อ 5 นะคะ 891 หาร 9 สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ 1 ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลางนะคะ 891 9 มากกว่า 8 ไม่เว้น 2 หลักแรก 9 อะไรได้ 89 เราท่องจนสุดแม่เลย 9 9 81 ลบ 81 ออกไปนะคะ เหลือเท่าไหร่ เหลือ 81 อีก 9 อะไรได้ 81 ก็ 9 9 81 นะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่ 99 มี 9 กับ 9 นะคะ ต่อไปข้อ 6 นะคะ 504 หาร 9 สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ 1 ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง 504 9 มากกว่า 5 ไม่เว้นนะคะ 9 อะไรได้ 50 เอาใกล้เคียง 9 5 45 ลบ 4 5 ลบ 4 ไม่ได้บวก 1 ลบ 5 ลบ 5 ไม่ได้ลบ 10 เพิ่ม 5 นะคะ เหลือโจทย์อยู่ 54 9 อะไรได้ 54 9 6 54 ลบ 54 ออกไป ได้คำตอบ 56 นะคะ ต่อไปข้อ 7 นะคะ 99 หาร 9 ทีนี้สี่เหลี่ยมลบวงกลม 2 ลบ 2 ได้ 0 นะ ตั้งโจทย์ที่จุด 0 อยู่หลังจุดกึ่งกลางนะคะ 9 เท่ากับ 9 เปรียบเทียบ 9 เท่ากับ 9 เว้น 1 ช่องกระโดดมาดิดที่หลัก 10 นะคะ 9 อะไรได้ 0 9 9 1 9 ลบ 0 9 ออกไปนะคะ โจทย์เหลือ 0 9 9 อะไรได้ 0 9 อีก 9 1 9 ลบ 0 9 นะคะ คำตอบคือ 11 มี 1 กับ 1 ต่อไปข้อ 8 นะคะ 225 หาร 9 สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ 1 ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลางนะคะ 9 มากกว่า 2 ไม่เว้น มาดู 9 อะไรได้ 22 9 2 18 9 3 27 เกินเอา 9 2 18 ลบ 1 8 ลบ 8 ไม่ได้ลบ 10 เพิ่ม 2 นะคะ เหลือโจทย์อยู่ 45 9 อะไรได้ 45 9 5 45 ลบ 45 นะคะ ได้คำตอบ 25 นะคะ 25 มี 2 กับ 5 ต่อไป 3 8 7 หาร 9 สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ 1 ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง 3 8 7 นะคะ 9 มากกว่า 3 เปรียบเทียบ ไม่เว้นนะคะ ดีดที่หลัก 10 ได้ 9 อะไรได้ 38 9 4 36 9 5 45 เกินเอา 9 4 ใส่ 4 ลบ 3 6 ออกนะคะ เหลือโจทย์อยู่ 2 7 9 อะไรได้ 27 9 3 27 นะคะคำตอบคือ 43 ทันกันนะ ต่อไปข้อ 10 นะคะ 729 หาร 9 สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ 1 ตั้งโจทย์ที่จุดกึ่งกลาง 729 นะคะ 9 มากกว่า 7 เปรียบเทียบนะคะ 9 มากกว่า 7 ไม่เว้น มาดู 2 หลัก 9 อะไรได้ 72 ลงตัวเนาะ 9 8 72 ลบ 72 ออกไป เหลือ 0 9 9 อะไรได้ 0 9 9 1 9 ลบ 0 9 คำตอบคือ 81 มี 8 กับ 1 นะคะ เสร็จแล้วเป็นตัวอย่าง 10 ข้อนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนสังเกตว่าเป็น 3 หลักหาร 1 หลัก หรือ 2 หลักหาร 1 หลักนะคะ วิธีการตั้งโจทย์จะแตกต่างกันนะ แล้วก็ดูตัวหารด้านหลังนะคะ ในคอลัมน์นี้เป็นแม่ 9 อย่างเดียว แต่ว่าคอลัมน์ถัดไปจะเป็นทั้งเป็นทบทวนแล้วนะคะ ทั้งแม่ 2 ตั้งแต่แม่ 2 ถึงแม่ 9 นะคะ ให้นักเรียนลงมือทำหน้า 17 กับ 18 การหารนะคะ แล้วก็ส่งคุณครูเหมือนเดิม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ